เชื่อมโยงบริหารแปลงข่าวสารให้ชัด อย่างเคร่งครัดจัดสรรให้ถูกที่ เร่งรัดงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริเร่งขยายพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ยกระดับศักยภาพแปลงใหญ่ ด้วยการเกษตรกรรมสมัยใหม่ ผลักดันการสร้างเกษตรมูลค่าสูงพัฒนาเชื่อมโยงตลาดสินค้าเกษตร ผลักดันการเกษตรด้วยบิ๊กดาต้าถูกต้องถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกศูนย์เรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร ปรับปรุงกลไกการทำงานและขับเคลื่อน ไม่เคยลืมเลือนปัญหาเฉพาะหน้า เกษตรกรที่แบกรับภาระแม้ผลกระทบตรงหน้าคือโควิด -19
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับ ทางสถานีวิทยุอสมท Uttaradit FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์เป็นประจำทุกวันพุธเวลาดีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงนะครับ อยู่กับผมเอสคมสันหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตร
ค่ะและดิฉันนุชอังคณาไฝ่ฝนหัวหน้ากลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการพิเศษสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผม
ก็เช่นเคยนะจากรายการที่สำนักงานเรา
ใช่เราออกนอกสถานที่มาหลายอาทิตย์แล้วนะเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็มาจัดกันที่สำนักงานเรานะ
ก็ตามมาตรการของจังหวัดนะคะสถานการณ์โควิด
ใช่ครับ โควิดเนาะช่วงนี้ก็ระบาดหนักเข้าไปใหญ่เลย
เขา
แล้ว
บ้านเราก็เยอะแล้วนะ
เนาะเป็นหลักพันหรือยัง
เราไป ใช่พันกว่าเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของประเทศดีกว่า
หลักพันละ ครับผม
ค่ะข้อมูลในวันที่3สิงหาคม2564นะคะผู้ติดเชื้อเพิ่ม 18,901 รายค่ะ เสียชีวิต147รายค่ะ
อืม
เป็นเยอะมากๆขึ้น 17,000 18,000ทุกวันแล้วก็
ทุกวัน เนาะ
เสียชีวิตก็ร้อยกว่าทุกวัน
เราก็พยายามภาวนาเนาะอย่าให้มันถึง 20,000เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มันอันตรายแล้วมันแบบ หาที่อยู่ลำบาก
ที่ระบาดเยอะก็คือที่กรุงเทพรองลงมาก็สมุทรปราการแล้วก็ชลบุรีค่ะ
อืม ครับผมแล้วบ้านเราอะครับคุณนุช
บ้านเรานะคะ ผู้ป่วยยืนยันสะสม 1,680 รายเป็นผู้ป่วยรายใหม่
โอ้โห
ณวันที่2สิงหาคมนะคะ110รายค่ะจะพบว่ากลับมาจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดติดเชื้อในจังหวัดยังไม่มีนะคะ
ครับ อื
คุณผู้ฟังอาจจะตกใจว่า
ม
1,680 รายนี่คือผู้ป่วยสะสมตั้งแต่1เมษายนถึง2 สิงหาคมนะคะรักษาหายกลับบ้านไปแล้ว794รายค่ะกำลังรักษาอยู่ที่879รายจะเห็นว่าเรามีโรงพยาบาลสนามหลายที่เลย
ครับ เนาะเห็นเขาบอกมีถึง6ที่แล้วตอนเนี้ย
ที่รองรับนะ
ใช่แสดงว่านี้ก็คือยอด1,600นี่คือครึ่งครึ่งเนาะ
ครึ่งๆรักษาหายละใช่ค่ะ
คือกลับบ้านไปแล้วด้วยครึ่งนึงแล้วก็รักษาหาแล้วยังรักษาอยู่
และเสียชีวิตสะสม7ราย
อีกครึ่งนึง ครับผม
น่ากลัวเนาะ
ยัง เนาะน่ากลัวยังไงก็อยากจะให้รักษาตามมาตรการเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินทางเข้าออกหรือไปไหนมาไหนก็ควรที่จะใส่แมสนะครับใส่แมสตลอดเวลานะครับแล้วก็หมั่นล้างมือเนาะกดเจลล้างมือเป็นประจำ
อ่า ใช่ อ่า อืม
นะครับไม่ว่าจะไปสถานที่ตรงไหนก็ตามเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องทำตัวเหมือนเราแบบ
ต้องดูแลตัวเองด้วยถ้าหากเรามาจากพื้นที่เสี่ยงเราก็ต้องดูแลคนอื่นด้วยนะคะใช่
ใช่ใช่ ใช่คือเราต้องแบบอาจจะต้องลงตามแอปพลิเคชันที่ทางจังหวัดกำหนดเนาะฮัก
ใช่ มีการกักตัวนะค่ะ
ใช่ฮัก UDT ในการลงข้อมูลไว้ว่าเรามาจากพื้นที่เสี่ยงเนาะ
อืม
เห็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยอาจจะมาจากส่วนใหญ่เห็นเขาบอกว่ามากันโดย อาจจะเป็นโครงการของอบจ
ใช่
ที่เขาของจังหวัดเราเนี่ยแหละ
ของจังหวัดเราค่ะ
ที่ไปรับผู้ป่วยกลับบ้านเนื่องจากกรุงเทพไม่มีเตียงนะครับมารักษาที่บ้านเรา
ใช่ แล้วบ้านเราแสดงว่าไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดแถวพื้นที่เสี่ยงเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันเนาะแสดงว่าคนเราเนาะคนบ้านเราก็ไปหางานทำเนาะกรุงเทพนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์โควิด
ใช่ของเกี่ยวกับคน
ที่ ใช่
และในเรื่องของภาคการเกษตรอะคุณนุช
การเกษตรก็จะเป็นสถานการณ์โรค lumpy skin ค่ะที่เกี่ยวกับโคและกระบือที่รายงานกันเป็นทุกสัปดาห์เนาะ
อ๋อ ครับ ครับผม
ข้อมูลในวันที่30กรกฎาคมค่ะ มีเกษตรกรที่ได้รับความเสียหาย59รายค่ะพบว่ามีสัตว์ป่วย231รายรักษาหายแล้ว2ตัวตายสะสม27ตัวค่ะ
อืม ครับ
โดยได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว 7,934 ตัวค่ะจะพบว่าพื้นที่การระบาดของสถานโรค lumpy skin นะคะ
ครับ
เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้ว6อำเภอ
ใช่
สัปดาห์นี้7อำเภอค่ะก็ได้แก่บ้านโคกฟากท่าน้ำปาดท่าปลาเมืองพิชัยและตรอนค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะพบที่เมืองกับท่าปลา
เยอะเนาะ
เพราะว่าเขาเลี้ยงโคเยอะนะ
ครับผมแล้วอำเภอไหนที่ยังไม่ปรากฏมั่งนะจะมีเห็นมีลับแลเนาะ
มีลับแล
ลับแลกับอำเภอ
เหลือ2อำเภอ
ทองแสนขันปะ
ใช่แต่วันนี้ก็ประชุมเขาก็บอกว่ามีแจ้งเข้ามาแล้วแต่ต้องรอตรวจสอบอยู่ที่ลับแลค่ะ
เนาะที่ยังไม่พบ อ๋อเหรอครับ
มีแจ้งเข้ามาการเฝ้าระวังก็คือทางเราก็มีการออกประกาศจังหวัด
ครับ
ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์เข้าออกค่ะภายในเขตโรคระบาดเว้นแต่รับอนุญาตนะคะแล้วก็แจ้งเตือนโรคเกี่ยวกับ การป้องกันการควบคุมและรักษาก็ประชาสัมพันธ์ทั่วไปก็เหมือนที่เราประชาสัมพันธ์ทางปศุสัตว์อำเภอเขาก็มีการประชาสัมพันธ์
อืม ครับ
หากเกษตรกรพบ โคกระบือที่เป็นโรคเกี่ยวกับ lumpy skin ก็คือโรคผิวหนังที่เป็นตุ่มน้ำเหลืองเป็นตุ่มตุ่มตุ่มเนี้ยให้รีบแจ้งปศุสัตว์อำเภอเข้าไปดูค่ะ
ครับผมเห็นว่า กลุ่มของคุณนุชนะจะมีการประชุมเนาะเห็นว่าประชุมทุกเดือนเลยเขาเรียกว่าเป็นสูตรอะไรนะคุณนุช
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหา ภัยพิบัติด้านการเกษตรค่ะ
ป้องกัน ครับเห็นอันนี้เห็นประชุมกันทุกเดือนเลยเนาะเนี่ยเราก็ทำให้รู้ข่าวเนาะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ข่าวต่างๆเกี่ยวกับด้านการเกษตรไม่ว่าด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมง
ใช่
นะครับเรามาพูดคุยกันเขา
เสร็จแล้วก็นำมาแจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับทราบค่ะ
ใช่เราจะได้รู้สถานการณ์ล่วงหน้ากันนะครับว่าหรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า ใช่ ค่ะ
นะครับผม
นี่ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับโคกระบือนะคะแต่ยังไม่หมดมีโรคเกี่ยวกับสุกรค่ะก็คือโรคอหิวาในสุกรค่ะ
ครับผม ครับ
ที่เคยแจ้งไปว่าปศุสัตว์อำเภอน้ำปาดเขาประกาศณวันที่1กรกฎาคม2564ค่ะเรื่องกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวโรคอหิวาในสุกรนะคะคือเขาตรวจพบที่ บ้านห้วยคอมหมู่ที่4ตำบลน้ำผายอำเภอน้ำปาดค่ะเขาก็เลยประกาศให้เป็นเขตโรคระบาด
อืม
ห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายสัตว์ชนิดสุกรหรือซากของสัตว์ดังกล่าวนะคะเข้าออก เว้นได้รับอนุญาตจากหนังสือจากสัตวแพทย์ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบประจำเขตนั้นนะคะหากผู้ใดฝ่าฝืนนะคะต้อง
อื มครับผม
มาตรา 22 ค่ะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ
ตามพรบโรคระบาดของสัตว์พศ 2558 ค่ะ
ครับผมแสดงว่าเขามีการออกประกาศไว้เนี่ยเพื่อป้องกันเนาะป้องกันการขนย้าย
ใช่ ใช่ขนย้าย
ถ้ามีงั้นมันจะทำให้ระบาดเหมือนลัมปีเนี่ยถูกไหม
อ่า
ถ้าเรามีการขนย้ายขนไปขนมาเงี้ยมันจะทำให้ระบาดกันแทบทุกอำเภอ
ใช่ ก็เหมือน
เนาะ
โรคใบด่างไงใบด่างมันสำปะหลังที่เขาบอกว่าห้ามมีการขนย้ายท่อนพันธุ์จากต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดที่มีการระบาดมา
อืม อืม
เหมือน
แสดงว่ามันจะเสี่ยงเกิดโรคใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเบรกสองเราจะมีการพูดคุยเรื่องนี้เราจะ
ใช่
เชิญเจ้าหน้าที่เขามาพูดคุยเกี่ยวกับ การระบาดแล้วก็การป้องกันค่ะ
ใช่ครับเห็นเขาว่าจะมาคุยกันเนาะเรื่องในเรื่องของเรื่องโรคใบด่างนี่แหละเพราะว่ามันเป็นโรคใหม่ของอะไรนะของด้านพืช
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับมันสำปะหลัง
ตอนนี้ก็ระบาดอยู่ที่ทองแสนขันและพิชัยค่ะอืม
ครับผม ก็ทีนี้เดี๋ยวงั้นเราเดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงก็คือในส่วนของไอ้เรื่อง โรคของอหิวาสุกร
ค่ะ
นะครับผมเห็นบอกอาการของโรคเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีอาการนี้ครับก็จะมีถ้าตายเฉียบพลันจะมีไข้สูงนะครับผิวหนังแดงมีจุดเลือด
อืม
ออกรอยช้ำนะครับโดยเฉพาะในใบหูหรือขาท้องขานะครับ อีกอาการนึงคือมีอาการทางระบบอื่นๆอย่างเช่นทางเดินหายใจทางเดินอาหารนะครับการแท้งในช่วงของทุกการตั้งท้องเลยนะครับอีกอันนึงคือพบทุกกลุ่มทุกช่วงอายุนะครับอัตราการป่วยนี่คือ
อืม อืม
100% นะครับส่วนอัตราการตายนะตั้งแต่ 30 ถึง 100% เหมือนกัน
อุ้ยแบบ
นี่ตายสูงกว่าลัมปีอีกนะ
สูง ลัมปีนี่อัตราการป่วยเยอะเหมือนกันแต่คือตายอยู่ที่ประมาณ5-10%นะคะ
ครับผม
อืม
เขาบอกว่าการติดต่อของโรคนะครับจะสัมผัสจากสารคัดหลั่งเนาะ
อืม
ก็คือไม่ว่าจะเป็นการหายใจเอาเชื้อเข้าไปหรือการกินอาหารที่มีปนเปื้อนนะครับอันนี้เราก็ควรเฝ้าระวังไว้ตามที่คุณนุชได้บอกไว้เนาะหากมีการขนย้ายหรือฝ่าฝืนก็จะมีโทษนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคระบาดของสัตว์
อันนี้ก็จะจบ ใช่ ด้านสัตว์ละ
ค่ะ
ครับเรามาดูของด้าน
อ๋อเดี๋ยวด้านพืชเราจะคุยกันช่วงเบรกที่สองใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ก็คือคุณ จากเจ้าหน้าที่จากทางสวพนะครับ
ค่ะ ศูนย์ วิจัยและพัฒนาการเกษตรเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับหรือย่อว่าสวพ
อ่า ใช่
เขาจะมาให้ความรู้ทั้งหมดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคใบด่างเนาะไม่ว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมีวิธีป้องกันไหมต้นพันธุ์ที่ดีเอามาจากไหนนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะงั้นก่อนจะพักการนุชขอฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการดีๆของธนาคารธกสนะ
ครับ ครับผม ครับ
มาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะก็คือช่วยเหลือพักชำระหนี้ต้นเงินค่ะผ่อนคลายแบ่งเบาและลดภาระการชำระหนี้ชั่วคราวเป็นพักชำระต้น ออกไป 6 เดือนถึง 1 ปีค่ะนับจากงวดที่ถึงกำหนดชำระเดิมนะคะและเป็นไปตามความสมัครใจของลูกค้าหากเกษตรกรสนใจก็ไปสอบถามทางธกส.สาขาใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะจะเป็นสัญญาเงินกู้และมีต้นเงินคงเป็นหนี้ก่อนวันที่
ครับ
1 เมษายน 2564 นะคะ เป็นหนี้ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน 2564 เป็นต้นไปค่ะขยายเวลาชำระต้นเงินโดยไม่ขยายระยะเวลาชำระดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพักชำระต้นเงินนะคะแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยอย่างน้อย2เดือนคือพักทั้งต้น
อื
ทั้งดอก
มครับ
สามารถเกษตรกรนะคะสามารถแจ้งความประสงค์ได้ วันที่ 19 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม 2564 นะคะอันนี้สำหรับ ลูกค้าผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกรก็พวกกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์
อื
แล้วก็วันที่
ม
19 กรกฎาคมถึง 15 ธันวาคม 2564 อันนี้สำหรับลูกค้าเกษตรกรและบุคคลทั่วไปค่ะ เราสามารถไปสอบถามได้ที่ธกสสาขานะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์โครงการที่ช่วยเหลือเกษตรกรยามมาตรการยามเกิดสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
อืมครับผม
เดี๋ยวยังไงเราพักฟังสาระดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเราก่อนนะคะ
ใช่
แล้วก็กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ค่ะ
ที่สองนะครับผมครับ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกร คนรับจ้าง ผู้ค้าขาย และพนักงานบริษัทฟังทางนี้ มีปัญหาหนี้สินโดยนำที่ดินไปจำนอง ขายฝาก หรือทำสัญญากู้เงินไว้กับเจ้าหนี้ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการให้กู้เพื่อปลดเปลื้องหนี้สิน หรือซื้อที่ดินคืน หรือซื้อที่นาเช่า ให้กู้ตามหนี้ที่เป็นจริง วงเงินไม่เกิน 2,500,000 บาท เป็นหนี้นอกระบบ ยื่นเอกสารขอกู้ได้ทันที ส่วนหนี้ในระบบ หนี้ธนาคาร หนี้บริษัท ต้องมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ หากที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไปแล้ว แต่ยังไม่เกิน 5 ปี ก็ทำเรื่องขอซื้อที่ดินคืนได้ ประเมินรายได้ผ่านและราคาประเมินที่ดินเพียงพอ ก็สามารถไถ่ถอนที่ดินจากเจ้าหนี้รายเดิมได้เลย ติดต่อขอยื่นกู้ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกส.ทุกสาขา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดตามภูมิลำเนา สอบถามเพิ่มเติม ที่สำนักบริหารกองทุนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและรับเรื่องร้องเรียน สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ โทร 02-280-7750 02-280-7753 ดอกน้อย ผ่อนนาน สงวนที่ดินที่ทำกินยังอยู่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน
กลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการนะคะ หลังจากฟังสาระดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเราไปค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็จะพบกับเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุตรดิตถ์นะคะ
ครับ
จะมาแจ้งเตือนสถานการณ์โรคระบาดของพืชณปัจจุบัน
ครับเห็นว่าเรื่องโรคใบด่างนี่แหละที่เป็นเรื่องสำคัญมากเลย
ค่ะ ใบด่างมันสำปะหลังนะ ใช่ค่ะ
ของมันสำปะหลังเนาะ
เดี๋ยวเราไปพบกับ พี่เปิ้ลกันนะคะค่ะ
ใช่ครับวันนี้เราจะใช้เป็นการ
วิดีโอคอล
คอลวิดีโอคอลกันนะครับผม
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอ๊ะกับน้องมด
ครับผม ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุย
เรื่องโร
กันถึงเรื่อง
คใบด่างมันสำปะหลังนะคะ ที่เป็นกำลังแบบฮิตกันที่บ้านเราเลยค่ะ
เนาะ ครับผมยังไงเดี๋ยวอยากจะให้พี่เปิ้ลช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะนันทนาบุญสนองค่ะนักวิชาการเกษตรชำนาญการจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร Uttaradit ค่ะ
ครับผม เพราะ
อ่า
เอ๊ะสำนักงานของพี่นี่อยู่แถวไหนนะพี่
นู่นค่ะอยู่ตลิ่งต่ำเนาะ
โอ้ไกลเหมือนกันเนาะ
สำนักงานพี่จะทำหน้าที่เกี่ยวกับ การดูแลให้คำแนะนำเกี่ยวกับเนี่ยถ้าเกิดโรคระบาดอะไรในจังหวัด Uttaradit นี่แหละ
ค่ะ
อืมครับผม
เดี๋ยวหน่วยงานพี่จะเข้าไปช่วยเหลือควบคู่กับเกษตรจังหวัดนะคะแล้วก็เกษตรและสหกรณ์ค่ะเราทำงานร่วมกัน
ครับผม
ดูเราสัมภาษณ์แบบไฮเทคมากเลยตามมาตรการป้องกันโรคระบาดโควิดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับผ่านซูมเนาะ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงสถานการณ์โรคใบด่างมันสำปะหลังของจังหวัดเรานะคะ ข้อมูลณวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ค่ะ ข้อมูลโดยจากสำนักงานเกษตรจังหวัด Uttaradit นะคะ พบว่า มีพื้นที่รับความเสียหาย 3 อำเภอค่ะ เกษตรกร 4 ราย พื้นที่รวม 10 ไร่ 1 2 งานนะคะก็จะแบ่งเป็นที่ทองแสนขัน
ครับ
1 ราย พื้นที่ปลูก 9 ไร่ค่ะ พิชัย 2 ราย พื้นที่ปลูก 2 งาน แล้วก็ฟักท่า 1 ราย พื้นที่ปลูก 1 ไร่ค่ะ
ครับผม
ก็อยากจะทราบว่าโรคใบด่างมันสำปะหลังอะค่ะพี่มันระบาดเข้ามาในจังหวัดเราได้ยังไงอะคะ
โรคใบด่างมันสำปะหลังเดี๋ยวจะเท้าความไว้ก่อนเลยนะว่ามันมีเชื้อสาเหตุคือเป็นเชื้อไวรัสนะคะเชื้อไวรัสจำเอาไว้เลยว่าถ้าติดแล้วรักษาไม่หายนะคะมันก็เหมือนไข้หวัดที่ว่าเวลาเราเป็นแล้วเราก็ต้องติดแล้วก็
อืม
จะต้องหาทางดูแลอะไรเงี้ยคือเรายังพอมียาแต่ว่าในต้นไม้เนี่ยค่ะถ้าติดแล้วเราไม่มียาฆ่าไวรัสสำหรับต้นไม้นะคะถ้าเป็นแล้วเราต้องทำลายทันทีไม่ให้แพร่กระจายไปที่อื่น สาเหตุของโรคนี้ค่ะส่วนมากจะติดมากับท่อนพันธุ์นะคะท่อนพันธุ์แล้วก็มีแมลงพาหะคือแมลงหวี่ขาวยาสูบนะคะเป็นตัวช่วยกระจาย หมายความว่าเรานำท่อนพันธุ์ที่ติดเชื้อมาแล้วนะคะมาปลูกในพื้นที่ หลังจากนั้นแมงหวี่ขาวยาสูบก็จะทำตัวกระจายเชื้อค่ะให้ ต้นมันอื่นๆนะคะ <laughs> ได้รับเชื้อไปอย่างทั่วถึงนะคะนึกถึง ยุงลายเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่าเป็นตัวแพร่เชื้อไข้เลือดออกประมาณนั้นเนาะ
ครับผม
บ้านเราเนี่ยถ้าจะพบครั้งแรกเลยจริงๆอ่ะเมื่อปี61แถวสุรินทร์ศรีสะเกษเชื้อนี้อะค่ะมาจากเขมรเนาะมาจากกัมพูชาแถบๆนั้นเลยแล้วก็กระจายไล่มาเรื่อยๆค่ะมีแหล่งโรคที่สำคัญคืออยู่ที่โคราชเพราะว่าโคราชปลูกมันเยอะเนาะแล้วบังเอิญว่าในบ้านเราเนี่ยค่ะจากที่สอบถามประวัติดูนะคะเกษตรกรนำซื้อท่อนพันธุ์นะคะมาจากโคราช
ครับ
ซื้อมาเพื่อที่จะมาปลูกแซม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะอาศัย เชิญชวนนะคะชี้แจงเกษตรกรนะคะว่าช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะอย่านำท่อนพันธุ์มาจากต่างถิ่นเข้ามาปลูกในพื้นที่เป็นอันขาด
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาปลอดโรค 100% หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วมาแพร่กระจายในพื้นที่บ้านเราถ้าพบเจอเราต้องทำลายทิ้งนะคะ รักษาไม่หายทำอะไรก็ไม่ได้นะคะไม่งั้นมันจะลุกลามไปแปลงข้างเคียงค่ะจะทำเพื่อนเดือดร้อน
น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
พี่คะอย่างลักษณะของอาการของโรคนี่จะเป็นแบบไหนคะพืชจะมีลักษณะอาการยังไงคะ
ใบหงิก นี่เลยมันจะทำให้พอถ้าติดเชื้อแล้วนะใบมันจะหงิกงอขาวซีดเสียรูปทรงลักษณะใบมันให้นึกถึง ใบมะละกอที่เป็น โรคจุดวงแหวนใบมันจะแบบด่างๆช่วงนี้ไม้ด่างกำลังฮิตเนาะแต่อันเนี้ย
<laughs>
ใบมันจะด่างด่างแล้วแบบว่าโปร่งแสงนะคะแล้วก็เสียรูปทรงจะไม่สวยเหมือนไม้ด่างที่เราชอบสะสม
<laughs> ค่ะ
อืม
นะ
ครับผม
ประมาณนั้นเอาเป็นว่าแมลงโรคนี้นะคะโรคนี้เนี่ยมันจะ มีแมลงพาหะเป็นตัวนำเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะแนะนำเนาะว่าถ้าเกิดเป็นไปได้เราก็ปลูกมันสำปะหลังเนี่ย ดูแมลงในแปลงเราด้วยถ้าพบแมลงหวี่ขาวยาสูบลักษณะคือเหมือนตัวแมงหวี่แต่เป็นสีขาว
อืม
เวลาเราเดินเข้าแปลงเราจับต้นสายดูจะเห็นสีขาวบินกระจายมาพรึบนั่นแหละคือแมงหวี่ขาวยาสูบนะคะ
ครับ
เราแนะนำให้ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดเลยนะคะคืออิมิดาคลอปิด 70% WG ใช้อัตรา 12 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรผสมไปนะคะ
ครับ
หรือไทอะมิโทแซม 25% WG 12 กรัมเช่นเดียวกันค่ะเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้แมลงมันมากวนแปลงเราได้นะคะ
ครับผม แล้วของท่อนพันธุ์บ้านเรามีจำหน่ายบ้างไหมพี่
ท่อนพันธุ์เอาจริงๆตอนนี้ที่ศูนย์วิจัยอะค่ะเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรเพิ่ง reproduct เพิ่ง โค่นไปเพราะว่ามันมีอายุครบท่อนพันธุ์ที่ดีจะต้องมีอายุ8 ถึง 12 เดือน
อืม
ตอนนี้ท่อนพันธุ์ที่เราปลูกเอาไว้อะมันอายุเกิน12เดือนละมันแก่เกินแกงพี่ก็ เรียกว่าอะไรอะพี่ก็ต้องตัดแล้วก็ต้องปลูกใหม่ซึ่งปลูกภายในศูนย์วิจัยพี่ก็จะ ส่งยอดเพื่อที่จะตรวจสอบทุกระยะการเจริญเติบโตเพื่อให้เขา พิสูจน์อะค่ะว่า ท่อนพันธุ์ของพี่อะยังปลอดเชื้ออยู่ถ้าปลอดเชื้อพี่ก็ยังพร้อมยินดีที่จะส่งต่อให้กับเกษตรกรได้ในอีก8เดือนข้างหน้าเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีแต่อีก8เดือนข้างหน้าค่ะท่อนพันธุ์จะมีพันธุ์ระยอง9กับระยอง11ค่ะ ที่มั่นใจว่าปลอดเชื้อใบด่างนะไม่มีเชื้อแน่นอน
อืม ถ้าเกษตรกรเขาสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาสามารถไปสอบถามหน่วยงานพี่ได้ยังไงครับผม
เอาตอนแรกก่อนนะมาที่ทาง เขาเรียกว่าอะไรเป็น Facebook Fanpage ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร Uttaradit search คำว่าศูนย์วิจัยได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคำถามเนาะอันนี้คือโอเคทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เบอร์ติดต่อโทรศัพท์มาสอบถามได้นะคะ
ครับ ครับผม
เอาเบอร์ไปนะเกษตรกรเตรียม ปากกานะคะเบอร์ค่ะ
ครับ
081 533 6820 โทรมาได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวนุชขอเสริมนิดนึงนะคะเกษตรกรที่พบโรคใบด่างมันสำปะหลังให้แจ้งที่เกษตรอำเภอได้เลยเราจะมีเงินชดเชยให้ไร่ละ
ใช่
2,160 บาทค่ะแล้วก็ได้รับท่อนพันธุ์สะอาดชดเชยอีก500ท่อนต่อไร่นะคะเกษตรกรที่จะเข้ามาก็ต้องมีที่ขึ้นทะเบียนเนาะ
อืมถ้าไม่ได้ขึ้นนี่คือยังไม่ได้
ที่ขึ้น ก็ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนถึงจะได้รับเงินชดเชยค่ะ
อืมครับผม
ใช่เพราะว่าโดยปกติเหมือนเขาจะต้องแจ้งลงทะเบียนทุกปีนะคะสำหรับเกษตรกรเนาะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไว้เผื่อ
ใช่
ครับ
เกษตรกรท่านใดพบโรคใช่ค่ะ
ประสบปัญหา ครับผม
ใช่แต่ทางที่ดีฝากประชาสัมพันธ์เลยคือห้ามนำท่อนพันธุ์จากแหล่งอื่นนะคะที่ไม่ใช่ของบ้านเราเนาะอย่าเอามาปลูกในพื้นที่ในช่วงนี้เลยนะคะเพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะมีโรคติดมาหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะที่มาเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์และก็แนวทางการป้องกันแก้ไขโรคปัญหาใบด่างมันสำปะหลังนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เราก็ฟังเกี่ยวกับสถานการณ์แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังของจังหวัดเราไปแล้วเนาะ
ครับผม
ก็อยากให้คุณผู้ฟังหรือเกษตรกรท่านใดมีข้อคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมก็อยากให้คุณเอสฝากช่องทางหน่อยค่ะ
ครับผมช่องทางของเรานะครับจะมีทั้งหมด3ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับคือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด Uttaradit นะครับตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัด Uttaradit นะครับชั้น2อันนี้มาหาได้นะครับแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งมา <laughs> นะครับอีกอันนึงคือช่องทางต่อมาคือช่องทางทางโทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์นั่นคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
055 403 195 055 403 195 นะครับช่องทางสุดท้ายคือช่องทางออนไลน์ของเราก็คือ
ค่ะ
Facebook นะครับก็จะมี2เพจเลยเพจแรกคือเพจสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด Uttaradit นะครับเพจที่2ก็คือเพจคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะครับข้อมูลต่างๆที่เราคุยกันในวันนี้เราก็จะแขวนไว้ที่นั่นนะครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้พวกเราสองคนก็อยากจะขอฝากรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตรนะคะเป็นประจำทุกวันพุธเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสองโมงค่ะทางสถานีวิทยุอสมท Uttaradit FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะในวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ